อืมโอ้มันตินพี่น้องเลย
กินว่ะอ่ะ
อื้อหือ
หวานนี่โคตรเลย
เจ้าอาบก็อาบนี่นี่บ่อาบน้ำมันนี่บ่
บ่ช่วยอาบน้ำหวยคุณ
อาบน้ำห้วย
แม่น หวานนี่นานานาหนาวนั้น
อืม วันนี้นะหนาว
แม่นนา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 
อ่าเนาะ พี่น้องเปิดภาพมากะ มื้อนี้ก็อยู่ทางเฮือนสาววันแม่ห้างลูกหนึ่งคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเลย เห็นสาววันเพิ่นเอาแบ่เข้าคอกอยู่พี่น้องเลยงอมงอมอยู่เดี๋ยวบ่าวไลสิไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเลย คอกแบ่เพิ่นได้นี่พี่น้อง ใช่ไปทางไหนเลยพี่น้องผมเห็นครับ เอ้ายังคือเข้าไปอยู่คอกแบ่นะ
มัดแม่กัน
ฮะ
มัดแม่
มัดแบ่เอาต้องมัดไว้บ่
โดย โดย
อืม
อย่ามันชนกันเด้
โดยโดยโอ้พี่น้องเลย สบายดีนะ
โดยช่วย
<laughs> โอ้ยอยู่ใน
อย่าพามัดแม่กัน
คอกโอ้พี่น้องเลย อืมเนาะ
บ่เหม็นบ่
ก็ได้อยู่
อายุเอ้ย
อืมเป็นยังไง
มันจะชนกันแล้ว
แบ่สิชน โอ้พี่น้องเลย อ๋อเถอะ แบ่ลายเนาะ
ลายบ่ลาย ลายบ่
ลาย
แปดโต
แปดโต
แม่น
อืม เอ้าว่าตัวนี้คือบ่เอาข่าวน้ำใช่ตัวนี้ บ่แม่นเนาะ
โอ้ยจะแม่นเด้
อืมผูกมันยังเฮาคือว่าเห็นคอกไว้อยู่
กะยามันชนกันเลย
โอ้ย่านชนกัน
แม่น
โอ้ย
ทำบ่ผูกกันมันชนกัน
อืมอืม ค่ำมืดแล้วก็ต้องเอาเข้าคอกเข้าแดงพี่น้องเลย
แม่น
ผูกชุโตเลย
เลย
อืม
สวัสดีอีกครั้ง
หน่อย สบายดี
อยู่ฮอตพักนะ
ฮะ
ฮอตพัก
อ้าวยังไม่ได้หดบ่
จัง
ไปซะ ใหญ่แล้วบ่ ผัก
แม่น
ฮะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว อ่า อ่าพี่น้อง
กินบ่ชมผักเลย
ใช้ขั้นนะ
คันแล้ว คันคันหวานนี่ยังไม่ชมนะ
จะเอาผักมาใช้ขันเอาผักในนี่ บ่
โอ้แม่ ผักคุณ
อืมจะปลูกจักชวน
ผักเอ่ยค่อย
ผักผักเอ้ยเจ้า
แม่น
อืม เคยมักอยู่สมผักนี่ มักกินพี่น้องเอ้ย
มากิน
แม่น
เน้นแต่กินบ่เน้นเฮ็ด
แม่น <laughs> เน้นเน้นกินบ่เน้นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
โอ๊ยบ่เป็นหยัง
อ่า
ก็ขุดดินนี่เถอะบ้านเอา
บ่แม่นเฮ็ดสมผักใช่ไหม อ่าขุดดินนี่ขุดเป็นอยู่
หาแล้ว เป็นนะ
อ่า แต่ว่า เอ้าผักหอมบ่นี่ เอาผักกาดเนาะ
บ่แม่ เอาบ่ผักหอมนะ สิลกให้นี่ เอาเนาะ
บ่เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาเอาเอาที่ก่อนสิลก
โอ้ยเอาเมื่อกับมันบ่มีหม่องเฮ็ดแล้วก็
บ่มีบ่
บ่นอนอยู่ห้องเช่าสิไปเฮ็ดใช่น่ะ
เอากินข้าวกินข้าวในอาหารบ่
แม่นกินซื้อกินในห้างในหยังแล้วก็แล้วก็เข้าห้องนอน
ซื้อกิน กินแต่ละเทื่อหมดเท่าไหร่
โอ้ก็ได้
ประมาณสองแสนบ่
ได้อยู่
หลายบ่
แม่น
มากินกับพี่นะ
ฮะ
มากินกับพี่
มากินอยู่พี่
แม่น กินบ่
มีหยังให้กิน
<laughs> บ่มี
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อกับข้าวมากินนำเด้อ
น้อย
อ่า น่ะ
กิน กินแต่ผักนี่แหละบ่มี
กินแต่ผัก
แม่น
โอ้ยเนาะ
กินบ่บ่เคยกินผักอะกินแต่ซี้น
กินคือกันนั่นแหละผักกะ
ข้อยบ่ฮู้กินซี้นนะ กัน
จะบ่ฮู้
แม่นคันกินซี้นแล้วมันติดคอ
ติดคอ
แม่น
โอ้ บ่จักแนวแซ่บ <laughs> บ่จักแนวแซ่บมันติดคอแล้วเนาะ
ก็บ่เคยกินแน่ แม่นบ่เคยกินแน่
โอ้ยเนาะ จะพอจังแถวนี้เพิ่นปลูกผักหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เป็นกินซีน
แม่น
เออๆ โอ้ผู้ชายไปตักน้ำ ไปอาบน้ำบ่ อ่า
เราไปเขาน้ำกล่อง
เราจะเข้ากล้องน้ำ
แม่น
เอาเอิ้นมาหน่อยแม่
เจ้าก็ไปท้ายแบบ ท้ายบ่
อย่าแล้วนะเราไปอาบน้ำอาบในอยู่
บ่แม่นเราไปตั้งใหม่
โอ้เราไปตักน้ำบ่
แม่น
ตักน้ำอยู่ใช่นะ
นี่ได้เหินขนมฮัดเลยเนี่ย
อืม เจ้ากับชาวฮัทนี่ไผเป็นเอื้อยไผไผเป็นน้อง
คอยนี่เป็นเอื้อย
เจ้าเป็นเอื้อย
แม่น
อ๋อ
เราเราจักปีแล้วนะ
จากแล้วเขายังไม่ได้ถามละ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดบ่เจ้า
แม่นแต่คอยเสาปี
เจ้าสาว
ห่างกัน
อืม
ประมาณ จักปี
สิบเจ็ดกับเช้า ก็ห่างกันประมาณสามปี
สี่ปีใช่ไหมล่ะ
สาม
สามเหรอ
แม่นเจ้าก็นับติสิบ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 เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเช้า
ประมาณ ประมาณประมาณ
สามปี
ประมาณ ลาวนะประมาณประมาณสิบแปดปีใช่ไหมล่ะ
สิบแปดก็ห่างกันสอง
แม่นแต่ก็โตแล้ว
อ่า
โต
แม่นเราคนห่างใหญ่พี่น้องเลย
แม่นกระดูกกระดูกใหญ่
น้อย
อายุ
เอาเจ้าคือบ่เอาทรายฉีดใช่หรอ
มันเปลืองน้ำบ่มีน้ำแน่แม่น
เปลืองนะ
มันน้ำมันบ่พอเด้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็โอ้ก็แห้งแล้วแต่โหดนี่นะ
น้อย
เช้านี่ก็โหดมันบ่พอเด้
หดเช้าแรงเช้าแรงบ่
แม่น
เอ้า อากาศเย็นอยู่คือว่า หดเช้าแรงเช้าแรง
ก็ให้มันง่ายไหวเลย
ชองเลยชองมือสามมือหดเทื่อหนึ่งก็บ่ได้บ่
ให้มันไวให้มันให้มันง่ายไหว
ให้มันใหญ่ไว้ขอยย่ามันสิเปื่อยก่อนนะติ
แม่น บ่มันบ่เปื่อยดอก
บ่เปื่อยบ่
โอ้ยอากาศแต่ว่าหนมในนี้แห้งเต็กมันแห้งไหวไปด้วยนี่
อ๋อ อันกกหมกพริกเจ้านี่ยังส่ำเก่าเนาะ
แม่
อ่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเฒ่าเพิ่นถึงได้กิน
โอ้ย
ค่อยเอาพวกใหม่เพิ่นได้กิน
อ่า
แม่นบ่
เฮ้ยสิจักนำเจ้าแล้ว
ก็แม่นอยู่
เจ้าสิเอาแล้วบ่ ฮะ
เอา
สิเอาแล้ว
เฒ่าก็หนึ่งเอา
อืม อยากได้นะ ใช่คือเบิ่งในช่องไผก็มื้อน่ะว่า ยังบ่อยากได้วะ
ก็ยังบ่อยากได้เบาหยอกซื่อๆ
เอา แหน่เว้ากี้นี่ว่า สิเอาเลย อ่า
เบิ่งน้ำนี่จะมาคุ้น แบบ สุข่อยป้อมให้ละลงบัดนี้คือบ่พอ
ใช่ งูมันคือขุ่นแท้
คือบ่พอเผาแล้วบัดนี้
ฮะ
ข่อยโปมหวานนี่มันล้นเลยนี่มันเต็มเลยนี่
น้ำมันคือขุ่นแท้
แบบคุ้นแหละมันเมิดไปเด้ มันเมิดเลยนะนั่นนะ
อื ม จักแมตจะขุดลงนี่
ประมาณหกเมตรปลาย
เนาะคือ ถือว่าตื้นแล้วเด้อเนาะ
ก็แบบว่าชุค่อยขุดนั้นขุด ท่อท่อใหญ่แต่ใช้ท่อน้อยเด้
อืม
ก็เลยมันดินมันเจิน
โดยโดย
ดินเจินก็เลย มันอัดหมดทางนำออกนะ
ไอ้ชวนตัวนี้ก็ชวนจะบ่
ไอ้ชัว
เออไอ้ที่เฮ็ดหัวไว้นี่
แมน
นี่ก็แม่น
อันนี้ผู้ผู้งัว
ผูกงัวใช่ใช่งัว
แมน เขาปล่อยแล้วยังบ่มา
อ๋อ โอ้แสดงว่าชาวบ้านเพิ่นนี่มีงัวหลายเด้นี่เนาะ
บ่ซีโตทั้งหมดนะ
สี่โตวโอ
แมนหมด้ตาย มันตายหมด
อืมโดยโดย แต่ว่าส่วนหลายบ่ค่อยเห็นงัวเห็นควายทางนี้เนาะ
บ่มีควาย
อืม
เป็นแต่งัว
ส่วนหลายสิเป็นแบ้พี่น้อง
แม่นแบบมันยากเด้ยากบนเลี้ยงบ่มีบนเลี้ยง
อ่าโดยโดย ยู เอาคอมลงดิ มันเขาจะคอมให้
บ่บ่เป็นหยัง
อ่า
เออขอบใจอ้าเบิ่งละเดี๋ยวคุณ
อืมโอ้มันตินพี่น้องเลย
กินบ่ อ่ะ
อือ
หวานนี่โคตรนะ
เจ้าอาบก็อาบนี่นี่บ่อาบน้ำมันนี่บ่
บ่ช่วยอาบน้ำหวยคุณ
อาบน้ำห้วย
แม่น หวานนี่นานานาหนาวนั้น
อืม วันนี้นะหนาว
แม่นนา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 หนาว
เออ
จะค่อยหากนมาแต่เอาผักกันจ่องแล้วพอดีเขาเบายาวมา บ่อาบน้ำ
ผักกันจอง
บ่ได้อาบน้ำเลย
มันมันเป็นอะไรผักกันจอง
บ่เคยกินบ่
อันผักอันคมๆมันบ่
แม่น
อ๋อเคยเคยเห็นเพิ่นขายอยู่
กินบ่
กินบ่ได้ขม
ขมยังแซ่บๆอะไร
แซ่บบ่
แซ่บ
เพิ่นเฮ็ดให้ได้กิน
ลวกจำแจ่วเอา
ลวกจ้ำแจ่วโอ้บ่บ่ได้บ่ได้ขม
แม่เขาเขาอัดคลิปนะเด้เขาเขากิน
เห็นอยู่เพิ่นกินนะแต่ว่ากินบ่ได้มันขม
โทรศัพท์ แซ่บแต่มันบ่ขมนะ
กะขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ
กว่าจะเด็กน้อยอีก
ฮะ
เจ้านะ เบิ่งอ่ะ
เอาก็มันกินบ่ได้เนาะ
บ่ได้อยู่
มัน
แซ่บ
มันกินบ่ได้กะ ว่ากินบ่ได้แหละเนาะมันขม
ให้นั่งก่อน คอยสิเอาเอาเอาให้
เอายัง
ผักนั่น
ผักยัง
ลายนะทุกคุณ
ผักยัง
ผักกันจองเลย
ก็ยังว่ากินบ่ได้ยังสิเอาให้อยู่
โอ้ยชิมเบิ่งชิมเบิ่ง เดี๋ยวสิติดใจ อย่าติดใจเด้อ
ผัก ผักกันจอง
แม่น
คันว่า พวกผักกูดผักหยังข้อยมักกินเยอะนะ
กินบ่ผักกูดบ่
แม่นผักกูดนะ
เอ
แซ่บนะ
อสิเอาให้อยู่ แต่มันมันไก่
ไก่บ่
ก็แม่นบอนเอานะ
ไก่ก็บ่เป็นหยังเว้าถึงมักซื่อๆ
บ่สิเอาให้คันมักนะ สิเอาให้อยู่ดอกคันไป เออไปอยู่ไปอยู่
ตกลงสิเอาจังใดกันนี่
มื้ออื่น ไปไปไปเอาอยู่นี่ใกล้ๆนี่
<laughs> เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็บ่บ่ไปเนาะพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ใกล้ๆคอยคอยไปชวนอยู่อยู่น้ำผวยนี่คอยเอาเลย
อืมอืม โดย
แต่มันมันใกล้ก็พอไปอยู่เคยไปแล้ว
อ่า
แต่บนบนเอาผักกันจองนี่ นี่ข้อข้อนี่
กินบ่ได้ผักกันจองยอม
บ่ได้
ขม
มันคมกว่ากว่ามะเขือมะมะเขืออีบ่มะเขือคืนนี่บ่คม
มะเขือคืนน่ะกินมัน ลิ้นเฮาหมาดไปเลย
มันติดขี้ชบเลยคมเนาะ
แม่น คันว่าแบบว่าเฮาตำใส่นั่นใส่นี่น่ะกินได้อะนะคันแบบว่า
ใส่กล้วยใช่
กินแม่นกินใส่ตำกล้วยตำหยังนะกินได้พี่น้องคันแบบว่ากินแบบสดๆเลยนี่กินบ่ได้แหบเบิดคอนี่มันคืน
มันตั้ง
มันตัง
<laughs>
มันขมบ่
มันตั้ง
มันตัง
บ่แม่นมันคมมันตั้ง
มันตัง เออ
มันก็หมดละ
มันตังกับมันตังเนาะ
แม่นมันตั้ง
โอ้ย อืม ผักมันบ่ตายบ่เฮาน้ำขี้ตมหดมัน
บ่มันบ่ตายดอก
อืม
แต่น้ำท่วมมันสิตายอยู่
โอ้ย
บ่ฮู้บ่ บ่
ฮะ
คือว่าคือว่าถามก็บ่ฮู้บ่
ฮู้หยัง
จะบ่ฮู้ว่าน้ำเอาฮอดน้ำขุ่นนี่มันมันตายหรือบ่ตาย
บ่ฮู้แล้วข้อยบ่ข้อยบ่ได้เฮ็ดสวนผักเนาะ
บ่ฮู้ เออบ่ฮู้แบบสิถามแหละสิบอกให้ว่า
ก็ถามแล้วจังว่าถามว่าอันมันบ่ตายบ่วะ
ถามอีก ถามอีก
อ่า
เออ กินข้าวก้อนหนึ่งเหมือ
กินข้าวกันยัง
ลวลวงหมี่ละ
ลูกมี
แม่น
มีบ่มีนะ
ได้
ฮะ
เบาเบายาวให้หวานนี่
บ่ยาวให้วานนี้
โดย
อืม อ่า ได้อยู่บ่จึงชวนกินนะ
หลายบ่หลายกับปั้นกันกินอยากกินเด้
อื ม
กินมาก กินแล้วเนาะ
เพิ่นกันนี่เพิ่นก็ ใจดีได้พี่น้องเอ้ยชวนกินข้าวกินน้ำเนาะ
โอ้ยอยากกินยา
กิน กินมาแล้ว
กินนะ
หน่อยมีแต่ตอนแรงเพิ่นแหละ
กินเพื่อนไป
กินอยู่ในเฮือนน้องเอสเพิ่น
เออ
กินแกงโน
เขา
ยังอยู่
เขาว่าเห็นขันสีดำ
ยังบ่ทันชื่อแต่ว่า
เออใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิได้แล้ว
แม่น
อันนั้นเด้เฮือนนี่เด้เขาตั้งเฮือนเฮือนหยังเฮือนแปลนบ่
แม่นเฮือนเฮือนไม้สองห้อง
เออแล้วว่าเฮือนเกาะ
บ่
บ่แม่น
โอ้ย
พอละ
เอ้าพอก็พอแล้ว
พอละ
เนาะมันแล้วเลย
ยังอยู่กับเพิ่นแต่ น้ำก็หมดละ
อืม เป็นหยังบัดนี่
คือ
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วบ่
ยาม
ฮะ
โดย
หนึ่งแล้ว
ตากะหมากิน
กินนี่บ่โดย
ก็นึ่งแล้วได้เฮือนหยานี่
แล้วก็หนึ่งเฮือนเจ้าต่างหากแล้วเฮือนแม่เจ้าต่างหากอีก
แม่น
โอ
เฮือนพ่อ้แม่เฮือนหยังยังบ่ได้มี
โดยโดย ก็เดียวว่าหนึ่งนี่แล้วก็แล้วหั่น โอ้เพิ่นบ่ได้กินน้ำกันบ่
บ่บ่แล้วแล้ว แม่น
อ๋อโดยโดย
คันคันแบบว่าอาหารกับปั่นอยู่แต่ข้าวนี่บ่ บ่ได้ปั่น
อ่า
แบบปั่นแต่ข้าวสารหั้นแล้ว
ปั่นแต่เป็นข้าวสารแบบว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งกินนะคือ
แม่น
เจ้าก็หนึ่งกินอยู่พี่ พ่อกับแม่เจ้าก็กินอยู่เฮือนหลังนั้น
แม่น
อ๋อโดยโดย ทางบ่ไลคิดว่าเพิ่นนี่หนึ่งอยู่หม้องเดียวพี่น้องเอ้ย
บ่
เพราะว่าอยู่ใกล้กันเด้
บ่ ก็คันว่าหมดข้าวก็
อ่า
<coughs> ไปขอไปขออยู่กินนำกันอยู่
โดยโดย
แต่แบบว่านึ่งนี่นึ่งเฮือนไผเฮือนมัน
อืม แต่แต่ว่า เจ้าบ่เป็นคนหนึ่งให้
ข้อยเฮือนไผเฮือนเขาแม่บ่
เฮือนแม่เฮือนแม่เฮือนย่าจ้ะเจ้าหนึ่งมาเลย
โดย โดย คันคันแม่
คัน
คันแม่บ่อยู่เฮือนข้อยนี่เป็นคนหนึ่งย่าก็คือกัน
อืม อืม
แม่นคันเราข้าวเวียกก็ข้อยนี่เป็นคนหนึ่ง
โดยโดย คือเจ้านี่ ข้าวบ่มีหม้องนี้จะไปกินพุ่นก็ได้เนาะ
<laughs> แม่นได้
<laughs> ข้าวอยู่พุ่นบ่มีมากินที่ก็ได้เนาะ
ได้
อ๋อพี่น้องเอ้ย
โดย
กินใช้ก็ได้ทาง
โดย
สวรรค์เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรา อยู่ใช้แล้วเดือนหลังนั้นแล้วก็หนึ่งหลังนี้แล้วก็หนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย
โดย หนึ่งวัน
อ่าโดยโดย
แม่น ถึงเขาข้าวเวียก
อ่ะ จะเว้าหยังกินนี่นะ
จะอยากฮู้บ่ข้อยสิบอกให้ภาษาเพิ่นนี่
อยากฮู้แหล้ว
แล้วว่าแบบว่าไป บ้านบ้านนี้บ้านนั้นแล้วเขาบอกเขาบ่บอกว่า
ก็บอกคือกันแต่ว่าเฮานี่จำบ่จื้อบ่จื้อเองอ่ะ
บ่จื่อ
เฮาถาม
แม่หยังแหน่เขาบอกแม่หยังแหน่
เฮาก็ หลายอย่างเพิ่นบอกแต่ว่าเฮานี่บ่จื้อ
หน่อไม้ ลำ
หน่อไม้นี่
ผักหญ้า
หน่อไม้นี่
แปลว่า
อาอาบังบ่ อะ
<laughs> คือเราถึงเลยนะแบบว่าเสียงหันคล้ายๆเลย
ฮะ ฮะ
ชัก
คือบ่
แม่นคือ
อ่าแล้วก็
เอาเว้าอีกเว้าอีก
ไก่นี่อิหยังวะ
อิหยังวะ <laughs> ก็วะแล้ว
อิหยังน้อ
<laughs> ตรวย
แม่นบ่
<laughs> แม่
บางบางบางบ้านมันก็บ่คือกัน
แม่น แม่นบ่คือทางทางพุ่นทางเมืองหนองพุ่นบ่คือกันเลยเด้อครับ
อยู่ลุ่มพุ่น
แม่น
เพิ่นสิเอิ้นรุย รุยอิหยังนี่แหละ
เออสมพ่อบ่าวยาวว่าไง
<laughs> อ่าอ่า
บ่าวยาวถามข้อยว่า เขาห้องได้ได้ไก่นี่เขาว่า
อ่า
ตรวยแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นตรวยเขาห้องว่า
บัดบัดไข่บัดบัดไข่บัดไข่ไก่เด้ใช่
อุ๊ย ไข่ไก่
อ่า
<laughs> ตะแรนตรวย ตะแรนตรวย
อ่าอ่าอ่า อันบ่คือกันเนาะพี่น้องแต่ละหมู่บ้านแต่ละชนเผ่า
แม่นบ่คือ แม่น ต่างกันเด้
ต่างได้
แม่น อยู่พุ่นก็ต่างกันนี่แบบว่าแถวหัวผูแถวพุ่นน่ะ
อ่า อ่า
บ้านแถวพุ่นน่ะต่างกัน
คนผู้ไทยนี่ เพิ่นสิเอิ้นมะขามนี่มะฮาม
แม่นมาหาม
มะฮาม
มาหาม
มะเต ว
มาไฮ
มะ
มาเตียว
มะ
มาหายแปลว่า
หมากหมากหยัง
มาหายแปลว่ามาลำลำไย
มะหาย หมากลำไย
<laughs>
เอ้ามันคือบ่บ่ หมากลำไยนี่คือ
มาลำไยนี่เด้มัน
มะหาย โอ้หมากลำไยนี่คือมะหายเนาะ
แม่นมาหาย
มะหายมะเตวมะฮาม
แม่น
มีแต่มะเนาะ
แม่น
มีมะอย่างนี้ มะม่วง
มะม่วงมะม่วงเออมันต่างกันเออต่างกัน
<laughs> มะม่วงอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย อ่า หมักชิดานี่ได้ใช่
กับมาซีดาคือกันกันละ
หมักหมักชิดาคือกันเนาะ
อืม
อ่า
ภาษาหยังภาษาผู้ไทยบ่
แม่น
แม่น
กับภาษาพุทไทยได้เว้าภาษาพุทไทยอยู่เดี๋ยวนี้ อ่า
<coughs> หรือว่าอย่าถามภาษาภาษาละลาวเทิง
ภาษาลาวเทิงเพิ่นเอิ้นอะไรใช่หมักชิดานี่
เออมา มา หลงละ
อ่า
จังมา
ขนาดเจ้าเป็นคนทางนี้เจ้ายังดงเอง
แม่นหลง มา เออจังมาหยังละลงละ
อืม
มา เออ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 
เออมะมะยังกะยาเถาะ
มาโอ้ย
มาโอย
แม่น ลงนะ
มาโอยนี่ข้อยเคยได้เบิ่งช่องของอัน ช่องไอ้หยังวะที่ว่าเราเฮ็ดแจ่ว บาบำขายนะอ้ายหยังน้อ
ก็ลง
เม็ดตะนวนบ่อิหยังนี่แหละ
ตลอด
อิหยังนี่แหละจำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะเห็นเพิ่น มาโอย
มาโอ้ย มาโอ้ย
มัก มาโอยมักชิดาเนาะ
แม่น แม่น
น้อย อ่าโอเคซะเนาะ
เลย
ทางบ่ไลก็จะได้ ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางช่องบ่าวไลพาลุยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไลกับ สาววันแม่ห้างลูกหนึ่งขอโต จบคลิปก่อนพี่น้อง ไปแล้วสบายด
สวัสดี
ี